สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storytime กันอีกครั้งค่ะ สำหรับคลิปที่แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันสงกรานต์ที่ที่บางครั้งแอดอาจจะตกหล่นไป ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวท่องเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ โดยวิดีโอนี้จะเป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทยของสาวเกาหลีคนนี้ค่ะ เธอชื่อว่าแอนนาปาร์ค ซึ่งก็วางแผนมาเที่ยวในประเทศไทยและประเทศเวียดนามเป็นระยะเวลาสองเดือนด้วยกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น จะประทับใจแค่ไหน เราลองไปฟังกันค่ะ เปิดคลิปมานะคะ สาวคนนี้เธอก็มารอขึ้นเครื่องที่สนามบินในเกาหลีนะคะ เธอก็บ่นว่าเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้แลกเงินมาก่อนเวลาเช็คอิน ทำให้ต้องทำทุกอย่างกระทันหัน เธอต้องเร่งรีบแข่งกับเวลาขึ้นเครื่องที่กำลังจะมาถึง แต่ในที่สุดเนี่ยเธอก็ขึ้นเครื่องได้ทันนะคะ โดยไฟล์นี้จะต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่นก่อนถึงจะมาถึงประเทศไทยค่ะ และเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้ว เธอก็เดินทางเข้าที่พัก ก่อนจะออกมาเดินหาของกิน ซึ่งตอนนี้เธอก็ดูสดชื่นมากๆเลยนะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกหิวมากๆ จากนั้นเธอก็เดินหาของกิน จนได้นำมะม่วงปั่นมาหนึ่งแก้วนะคะ เป็นเมนูแรก ต่อด้วยลูกชิ้น ก่อนจะมาซื้อข้าวเหนียวหมูทอด จากนั้นเธอก็กลับมานั่งกินที่ล็อบบี้ของโรงแรม โดยกินไปเธอก็เล่าเรื่องราวการผจญภัยในประเทศไทยของเธอให้ฟังนะคะว่า
So I wanted to talk about how I came from the airport to the hostel.
การเดินทางมาที่พักของเธอนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยเคยได้ยินนักท่องเที่ยวหลายๆคนบอกว่าการใช้บริการรถแท็กซี่ในไทย บางครั้งอาจถูกเรียกค่าบริการเกินกว่าราคาจริง ดังนั้นเธอก็เลยตัดปัญหาด้วยการเรียกรถมารับผ่านแอปพลิเคชัน ที่มีการระบุราคาไว้ชัดเจนค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนต่างชาตินะคะ คนไทยเองบางครั้งหากเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งคนพื้นที่เอง ก็อาจถูกเรียกเกินจริง เหมือนที่เราเห็นในหลายๆข่าวค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แท็กซี่ทุกคันที่ทำแบบนี้ บางคันก็บริการดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ชื่นชมพี่ๆแท็กซี่ที่ทำดีอยู่แล้วค่ะ เอาล่ะค่ะ มาต่อที่วิดีโอท่องเที่ยวของสาวเกาหลีคนนี้ค่ะ เธอเล่าต่อว่าราคารถที่นี่ถูกมากๆเมื่อเทียบกับที่แคนาดา ระหว่างที่เธอพูดไปก็กินข้าวเหนียวหมูทอดไปด้วยนะคะ ขณะที่กำลังตักหมูเข้าปากเนี่ย เธอก็ถึงกับหยุดพูดแล้วก็ทำสีหน้าประหลาดใจกับรสชาติอาหาร เพราะว่ามันอร่อยถูกปากเธอมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเติมพลังเสร็จแล้ว เธอก็ออกเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง เธอบอกว่า อากาศที่ไทยร้อนพอสมควร เธอจึงสวมใส่ชุดที่ดูสบายๆ แต่แล็กกิ้งที่เธอสวมเนี่ยดูเหมือนว่าจะทำให้ร้อนนิดหน่อย ในที่สุดเธอก็เดินมาถึงพระบรมมหาราชวัง พร้อมกับถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ แต่เพราะอากาศที่ร้อนกว่าในประเทศของเธอ เธอจึงหลบเข้าร่ม แล้วพูดคุยเกี่ยวกับความประทับใจของเธอ เธอบอกว่า เธอได้เข้าไปในพระอุโบสถในวัดพระแก้ว เธอพูดว่าเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ด้านในพระอุโบสถจะมีการวาดภาพฝาผนัง แต่ละภาพแต่ละส่วนก็มีความประณีตมากๆเลยล่ะค่ะ มีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกส่วน รวมถึงยังมีรูปปั้น มีพระพุทธรูปที่มีรายละเอียดที่ซับซ้อน จนเธอไม่อาจจะบรรยายความสวยงามนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ เธอบอกว่าจะต้องมาสัมผัส มาเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้น น่าเสียดายที่เธอไม่สามารถถ่ายรูป เก็บบรรยากาศข้างในออกมาฝากทุกๆคนได้ค่ะ แต่เธอบอกว่านี่ก็เป็นข้อดี เพราะว่าเราจะสามารถสังเกตและซึมซับความสวยงามนั้นได้มากกว่าการจดจ่ออยู่กับการถ่ายรูป ที่นี่ต้องแต่งกายสุภาพ ไม่รัดรูป เธอจึงต้องซื้อกระโปรงยาวมาใส่ทับ นี่ก็ถือเป็นของที่ระลึกชิ้นแรกในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ จากนั้นเธอก็กลับโรงแรมไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด เพื่อจะเดินทางไปนวดไทย ซึ่งเธอเล่าว่า นวดไทยนั้นมีคุณภาพดีจริงๆค่ะ เธอบอกว่าจากปวดเมื่อยเหนื่อยล้ามากๆจากการเดิน พอได้นวดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ ไหล่ของเธอรู้สึกสบายขึ้น ก่อนจะมาแวะกินมื้อเย็นที่ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่วิววัดอรุณนั้นสวยงามมากจริงๆค่ะ ต่อด้วยการนั่งตุ๊กๆกลับที่พัก เธอพูดว่ามื้อเย็นอร่อยมาก เธอไม่เคยลองกินแกงเขียวหวานมาก่อนเลย แม้ว่าจะมีรสเผ็ดนิดๆจากเครื่องแกง แต่มันก็อร่อย ในวันพรุ่งนี้เธอจะไปที่ตลาดน้ำและตลาดร่มหุบกับทัวร์ที่จองไว้ เช้าวันถัดมา สาวคนนี้เธอก็ตื่นแต่เช้า ออกมาหาอาหารว่างกินรองท้องที่ร้านสะดวกซื้อ ก่อนจะออกเดินทางมาที่ตลาดร่มหุบแม่กลอง เธอดูตื่นตาตื่นใจกับของที่วางขายมากมายจนเธอเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ และแล้วก็ถึงนาทีสำคัญนะคะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือช่วงเวลาที่รถไฟวิ่งผ่านตลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอดูตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากๆ ร้านค้าทุกร้านเนี่ยก็พร้อมใจกันเก็บหน้าร้าน เคลียร์พื้นที่สำหรับรถไฟ จากนั้นก็มาต่อที่ตลาดน้ำ ทริปนี้เธอเดินทางโดยใช้เรือโดยสารเป็นหลัก สาวคนนี้ก็ดูสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในการนั่งเรือชมสองฝั่งแม่น้ำที่มีอาคารบ้านเรือนเต็มสองฝั่ง เมื่อมาถึงตลาดน้ำ เธอก็เดินชมตลาด ซึ่งมีของกินขายเยอะมากๆเลยอะค่ะ เธอเดินเลือกซื้อไม่ถูกเลย เธอก็ซื้อของกินมา สองสาม อย่าง ก่อนจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งหนึ่ง เธอสั่งเป็นผัดไทยมากิน เธอบอกว่าผัดไทยรสชาติอร่อย เธอแนะนำให้มาลองชิม ก่อนจะไปต่อที่คลาสเรียนทำอาหารไทย โดยจะมีเชฟสาธิตวิธีการทำ ซึ่งเมนูที่เธอเรียนก็คือผัดกะเพราค่ะ และในครั้งนี้เธอจะได้กินอาหารไทยที่เธอนั้นเป็นคนทำเอง โดยเธอก็ทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เมื่อเธอทำเสร็จแล้วเนี่ย เธอก็ลองชิมมันแล้วบอกว่ารสชาติดี จากนั้นเมื่อเธอเที่ยวชมตลาดพักหนึ่ง ก็เป็นอันว่าจบทริปของวันนี้ค่ะ ในเช้าของอีกวัน เธอกลับมาไทยอีกครั้งหลังจากที่ไปต่างประเทศมา วันนี้เธอมาที่วัดอรุณ และเมื่อเห็นวัดอรุณ เธอก็ถึงกับบอกว่าสวยมากๆ เธอเดินชมวัดและถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก ก่อนจะมาต่อที่ไชน่าทาวน์ เดินเล่นแวะหาของกิน และมาที่ถนนข้าวสาร สังสรรค์กับเพื่อนที่รู้จักระหว่างทริป ก็เป็นอันว่าจบทริปของอีกวัน นี่ก็เป็นเรื่องราวทริปท่องเที่ยวในประเทศไทยของสาวเกาหลีคนนี้ค่ะ สำหรับคลิปอื่นๆของเธอ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่องของเจ้าของคลิปนะคะ แค่เห็นนักท่องเที่ยวมาไทยแล้วมีความสุข เราก็มีความสุขตามไปด้วยแล้วนะคะ และบางทีการที่ชมบล็อกท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ก็อาจทำให้เราได้เปิดหูเปิดตามากขึ้น เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยนะคะ เขาก็มักจะชอบเดินสำรวจไปซะทุกที่เลยล่ะค่ะ บางทีคนไทยอย่างเราก็เพิ่งเคยได้เห็นเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยมักจะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการรีวิว น้อยคนที่จะเดินสำรวจแหล่งท่องเที่ยวตามชุมชน เอาละค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุขในการรับฟังประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยของสาวเกาหลีคนนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วก่อนปิดคลิป แอดขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังคนละหนึ่งไลค์ค่ะ และหากชอบฟังเราเล่าคลิป อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ